นี้เป็นครั้งที่สามนะครับ เฮ
โอ้ย้
ย
โอ้ยได้ด้วย
เห็นไหม
เห็น
เห็น รสชาติหราหรู
รู้หรอ
รู้หรอ ที่แนะนำวันนี้คือ สวัสดีครับทุกคนเดนนี่นะครับเย้ วันนี้ผมจะแนะนำขนมญี่ปุ่นที่ควรซื้อมาจากญี่ปุ่นฝากเพื่อนนะครับ วันนั้นแนะนำไป อะไรนะ ช็อกโกแลต Black Thunder แล้วก็ ชีซ่านะครับวันนี้เป็นครั้งที่สามนะครับ ที่แนะนำวันนี้คือ อันนี้ครับผม แอลฟอร์ด
แอร์ฟอร์ด
สำเนียงญี่ปุ่นคืออารุโฟโตครับอารุโฟโต สำเนียงไทย
อัลโฟโต้
โต違くねアルフォーアルフォーคนที่เคยไป ประเทศญี่ปุ่นอาจจะ เคยเห็น หรือเคยกินนะครับอร่อยใช่ไหมครับ ผมชอบมาก คุณตีก็ชอบใช่ไหมครับ
ชอบครับ
ผมชอบตรงที่บิสกิตครับบิสกิตอร่อยมากเพราะว่า อันนี้ครับ เห็นไหมครับ เซนยูโคอิริบิสเกตโตแปลว่า แปลว่าอย่างไรนะ บิสกิตทำจากข้าวสาลีใช่ไหมครับ แต่บิสกิตธรรมดานะครับทำจากส่วนหนึ่งของข้าวสาลีแต่บิสกิตอันนี้ ทำจากข้าวสาลีหมดเลยนะครับไม่ใช่ส่วนหนึ่งครับ ทั้งหมดนะครับ ก็เลย อะไรนะ กินแล้ว กรอบอ่ะ 食感がいいってなんていうのอืมความความ สัมผัส ความสัมผัส ของ การกิน
ได้สัมผัส
ได้สัมผัส ข้าว
ข้าวสาลี
ข้าวสาลี
นี่ต้องลองลองกินดูถึงจะถึงจะเข้าใจเนาะ
ใช่ครับต้องลองกินดูครับ กินแล้วเข้าใจความหมายครับ แล้วก็โชโกโตบิสเกตโตの絶妙な味わいได้รู้สึก combination รสชาติ ของ ช็อกโกแลตกับบิสกิตครับ <laughs> 合ってるถูกไหม
わかんない。
แล้วก็จุดเด่นอีกところจุดเด่นของขนมนี้
อัลโฟโต้นะครับ
อัลโฟโต้คือมีหลายรสชาติครับ วันนี้ซื้อมาให้ดูนะครับจ้าจ้า อันนี้
อืม
ธรรมดาครับ แล้วก็ต่อไปこれは何？あー、ノーイチゴสตรอเบอรี่เข้มข้น
อืม
ต่อไป <coughs> ช็อกโกแลต bitter
อันนี้ผมชอบมากที่สุดนะครับ
bitter อ๋อเหรอ
อืม
อื
bitter ชอบ
มก็ต่อไปこれは
เมพู
เมเปิลครับต่อไปนั่นこれอ่ะ
บัน
วานิลา white อืมครับเคยกินอันไหนบ้าง
อืมธรรมดากับ
อันนี้ปะ
bitter
ว่าน่าจะเคยกินแบบธรรมดาอันนี้ผมว่าอันนี้อร่อยที่สุดนะ
ไม่นะ
อ๋อเหรออันนี้เหรอ
ไม่ไม่ไม่เออ
อันนี้จะลองกินอันไหนดีกะดีกะ
ก็ธรรมดาไปแหละ
ธรรมดาเนาะให้ครับเดี๋ยว
อืม ลองแกะดูเนาะ
ครับข้างในเป็นอย่างนี้อืมสวยดี
ดูดีนะ
日本のお菓子ってここからでもスッと開けれるじゃん。
うん、どっからでも開ける感じがするよね。
そう。ขนมญี่ปุ่นนะครับที่อะไรนะなんていうのこれ放送ってなんていうんだ
อืม ถึง
ถุง
ส่ง
สองสองขนมก็สุดยอดนะครับเพราะว่าตัด
คือถ้าปกติก็คือจากข้างบนใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ข้างบนใช่ไหมครับแต่ว่าขนมญี่ปุ่นนะครับตัดตัดหรอแกะออกจากที่นี่ได้นะครับน่าจะที่นี่ที่นี่ที่นี่
อ๋อได้ยังไงอ่ะ ไม่มีไม่มีแบบ
ไม่มีแบบจ็อกกิ้ง
อืม <laughs> ไม่มีแบบจ็อกกิ้งอ่ะ
ไม่มีแบบจ็อกกิ้งใช่ไหมแต่ว่าได้นะ
อืม ไม่จริงอ่ะ
เฮ
โอ้ย้
ยเห็นไหม
โอ้ยได้ด้วย แข็ง
เห็นเออประทับใจมาก
มันก็
อืมขนมญี่ปุ่นสุดยอดนะ
เทคโนโลยี
เทคโนโลยี
เนอะ
จ้าจ้ามเป็นอย่างนี้ครับด้านหลังเป็นอย่างนี้ครับบิสกิตหน้าช็อกโกแลตพิมพ์ด้านบนเป็นรูปเรือครับอันนี้อัลโฟร์นะครับอร่อยแล้วก็หอมด้วยอืมอืม
เอ๊ะคุณแดนนี่ปกติถ้าซื้อช็อกโกแลตมาแล้ว
อืม
เก็บไว้ในตู้เย็นหรือว่าตู้แช่แข็งอันไหน
あんまり買ってこないんだよな。 <laughs> แช่แข็งอร่อยที่สุด
ใช่แช่แข็งอร่อยที่สุดเนาะ
เพราะว่า ได้กรอบ
ใช่
กรอบมากอืม
แต่บางคนอาจจะไม่รู้นะ
อ๋อเหรอ
อืม
ต้นแช่แข็งไว้
ถ้าซื้อช็อกโกแลตมาต้องแช่แข็งนะ
กินนะครับ อืมอร่อยมาก มะ
อร่อยไหม
รสชาติหราหรู
รู้หรอ
หรูหรา
อะไรเนาะ
ประมาณร้อยเยนก็คือ ประมาณสามสิบบาทแต่ได้รู้สึกรสชาติหรูหรา
อืม
นะครับ ที่ประเทศไทยนี้ ขายไหม เคยเห็นไหมเคยเห็นขายป่ะ
ไม่เคย
อัลฟอร์ดไม่มีป่ะ
แต่ถ้าไปดงกิไม่ไม่ไม่รู้นะ
อ่าเนาะ
ไม่แน่ใจอ่ะ
ตัวนี้ที่กรุงเทพมีสองสาขาใช่ไหมครับดองกิ อาจจะมีก็ได้ครับ
อืม
เพราะว่าอันนี้นิยมมากๆใน ระหว่างระหว่างใน ในระหว่าง ของญี่ปุ่น
อืม
นะครับ ก็ลองหาดูก่อนนะครับ ถ้าจะ ควรซื้อ
แล้วก็แช่แข็ง
แช่แข็งแล้วก็กินนะครับครับผม วันนี้นะครับแนะนำให้ทุกคน รู้ อัลฟอร์ดนะคะเรียบร้อยแล้ว ครับถ้ามีโอกาส ไปญี่ปุ่น ตอนนี้ไม่ได้เนาะ <laughs> อืม ถ้ามีแต่ถ้ามีโอกาสใน ในอนาคต ลอง กินดูนะครับ งั้นเจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ まあこんな感じでいいんじゃないですか。
ということで、
美味しいよね。
美味しいよね。
ラルです。 <laughs>
うん。